มาถึงร้านพี่ลงเอาพี่หนันเข้ามาก่อนยังว่าพี่หนันไปไหน เริ่มมาที่ด้านหน้าเลยนะครับสี่ร้อยบาทวันนี้เป็น เอฟ สอง อ่ะ วันนี้พี่ลงลง เอฟ สอง นะครับ สี่ร้อยบาทปลาเพิ่งมาเลยดูทรง นี่หกร้อยห้าสิบ ผมว่าพอใช้ได้นะครับกำฟ้าเขียนกำกับไว้เลย ซึ่งก็น่าจะเป็นกำฟ้า เอฟ สอง เนาะ หกร้อยห้าสิบบาท เนื้อสองสีนะครับแดงแดงขาวมันเหลืองนิดเดียวมันไม่เหลืองเข้มเนาะ ก็อาจจะเกือบเกือบเหลืองอ่ะตีเป็นแดงขาวก่อนก็ได้ยังไม่เหลืองเข้ม ตาออกเหลืองเหลืองนะครับ มุกก็โอเคเลย หกร้อยห้าสิบส่วนด้านข้าง เป็นออกแดงนะครับ อืมเครื่องหางใหญ่ดีนะฮะ ใครชอบเครื่องหางแบบนี้เนาะสวยๆแดงครึ่งตัวนะครับ ตาเหลืองเช่นกันหกร้อยห้าสิบบาท คู่นี้ใช้ได้เลยตามราคานะครับ ตามราคาคู่นี้ใช้ได้เลยหกร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าแบบนี้นะโดยส่วนตัวผมชอบแดงแบบนี้ ถ้าเป็นแบบถ้าคู่นี้นะส่วนตัวผมชอบแดงแบบนี้เวลาโตจะแดงแบบ มันสว่างในตู้ เขาเขาดูแดงสว่างนะครับเนี่ย ถัดมา กำฟ้าหกร้อยนะครับตัวนี้ ออกกำฟ้ามุกนะครับ ปลาหัวยุบนะแสดงว่าปลาเพิ่งมานะครับน่าจะเพิ่งเอามาลงนะหัวยุบชัดเจนเลย ถัดมาด้านล่างแปดร้อยโอ้ตัวนี้ ก็น่าจะเป็นพอมุกและแดงนะครับราคาจะต่างกันอีก ผมว่าตัวนี้รอหัว ปลาเพิ่งมานะฮะผมมานิ้วแตะปุ๊บหนีเลย ปลาน่าจะเพิ่งมาลงนะฮะ ตัวนี้ลอยถ้ายังอยู่นะอาทิตย์หน้าผมว่าหัวดีกว่านี้ดูทรง เข้าไปชมข้างในกันเลยฮะ ตู้กลาง ฟลาวเวอร์ฮอร์น พันสอง นะครับให้ดูราคาก่อน ฟลาวเวอร์ฮอร์น ตัวนี้ทรงกระชับดีนะครับ ไม่สั้นถึงถึงขั้น short body นะฮะแต่ว่าหุ่นก็กระชับอะ แดงนะครับแดงสวยเลยแดงเกือบเกือบจะทั้งตัวนะครับ ไปหยุดที่ก่อนถึงโคนโคนหางเนาะ ทรงสั้นดีนะแดงดีด้วย พันสองร้อย บาท ด้านล่าง พันสองร้อย ปลาลอกนะครับปลาลอกตัวเดิม ชุดลอก สามร้อยห้าสิบ ให้ชมราคาก่อนนะ สามร้อยห้าสิบ ขายไปแล้ว หนึ่งตัวก็จะเหลือ ตัวนี้นะครับ ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ถัดมาเป็นตัวนี้ อ๋อ กำลังลอกนะครับ หัวใหญ่มาก สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อุ้ย ตัวนี้ไม่ใช่หรอก ไอ้ไง ราคาแยก หกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ตัวเนี้ยสวย เป็นปลาแดงเนาะ คล้ายๆตัวด้านหน้าเลย อาจจะเป็นข้อเดียวกันกับด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะราคาเท่ากัน ใช่แหละ หุ่นสีหางเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ด้านล่าง หกร้อย กับ เก้าร้อย นะครับ หกร้อยห้าสิบ ตัวนี้ อ่า คอกเดียวกันกับด้านหน้ากับตัวเมื่อกี้เลย ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัวนี้เด่นกว่า เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นมุกเยอะด้วยนะครับ เนื้ออมชมพูแดงนะครับ ถัดมาตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มีรหัสเบอร์ห้าไว้อาจจะขายไปแล้วหรือเปล่านะครับ เลขห้าเขียนไว้ ด้านล่างราคาลงเหลืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ สำหรับเช็คแดงลอกนะฮะ ท่านใดสนใจมาดูได้นะ ราคาลงเยอะแล้วเนี่ย ถัดมา แปดร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ปลาสวยแฮะ เป็นลูก เอฟ นะครับ แดงมุกนะฮะ มุกเป็นเม็ดใหญ่เลยนะครับ มุกเม็ดใหญ่แต่ไม่ละเอียดไม่ได้เดินเป็นเส้นนะครับ แต่มุกเม็ดใหญ่สวยอยู่นะฮะ เป็น เป็นชมพูแล้วกัน ชมพูยังไม่แดงสดนะครับ โดนอาหารเร่งแดงอีกหน่อยจะสวยมาก ส่วนตัวนี้แดงสดเลย ในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดชอบแบบไหนลองเลือกดูได้นะ ผมว่าสวยทั้งคู่ ถัดมาด้านล่าง เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ตัวนี้ตัวพันสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ท่านใดจำได้นะ ถ้าได้ติดตามดูคลิปผมนะครับ ที่ผมว่าตัวนี้สวย โอ้แต่หัวยุบเยอะมากเลย หัวยุบลงเป็นลักบี้เลยนะฮะ ราคาลดลงจากพันสองเหลือหกร้อยนะครับ ครึ่งหนึ่งเลยนะ น่าจะเกี่ยวกับปลาหัวยุบนะฮะ ราคาลงเยอะเลย ครึ่งหนึ่งเลย ตาขาวด้วย ส่วนด้านข้างก็ตาขาวเช่นกันนะครับ ทรง ฟลาวเวอร์ฮอร์น แต่มุกสวยนะฮะ ถัดมา หกร้อย อ๋อ น่าจะเป็นเรียงเซต หกร้อย เท่ากันเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้มุกดีนะฮะ ถัดมาหกร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันนะ
มันมาว่ามันให้
หกร้อยห้าสิบนะในราคาหกร้อยห้าสิบน่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย หุ่นรูปทรงคล้ายกันหมดเลย อ่าด้านล่างสี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ขายเนี่ย
หกร้อย แปดร้อย ก็จะมีเป็นกลุ่มปลาแดงสองตัว
โอ้ของเขาเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นปลามุกนะฮะ
เออแน่ตอนนี้บอกในสูเสือให้เนาะค่ะ ตอนนี้บอกในสูเสือให้เนาะเนาะ
ด้านบนเหรอด้านบนสามร้อยห้าสิบ อ๋อสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับด้านบน ถัดมาแปดร้อยสีเด่นสะดุดตากำฟ้านะครับ หน้าหวานจังเลย แบบนี้สวยนะครับรอไซส์โตๆเนี่ยแดงๆสดว่ายในตู้สวยมาก แปดร้อยบาทถัดมากำฟ้า เป็นแดงท้ายขาวนะครับแดงท้ายขาวหกร้อยห้าสิบ ด้านนี้ไม่เหลือแล้ว ด้านล่างแปดร้อย
ให้ปลูกมันตอนใหญ่มาละ เอาจะส่งปลูกมันมาสาวปลูกมันซอยโทรมาโทษในเงิน
ตัวนี้ปลามุกเก้าร้อย อันนี้ราคาน่าจะมาจากที่มุกนะฮะตัวนี้
เออ
ถัดมาสามร้อยห้าสิบ โอ
เออปลูก้มันเพราะว่าเฮ็ดเวียกช่วยอีแม่บ่ได้เงิน
short body ตัวนี้ สั้นจุดลุดเลย
ทำไมเฮ็ดก็ส่งปลูกมาถึงได้แต่ตามมาก็ตามมา ไปเสือหัว
ตัวเล็กสั้นมุกข้ามหัวเลยนะครับตัวนี้ อยู่ไกลเนาะน่าจะยังตื่น สามร้อยห้าสิบครับราคาน่ารักน่าเลี้ยงสามร้อยห้าสิบบาท short body เลยตัวนี้ ข้างล่างมีสองร้อยห้าสิบด้วยกับเก้าร้อยห้าสิบ
กันเนี่ย
พอดีอยู่หน้าพัดลมเนาะ มีร้อยห้าสิบด้วย <laughs> มีราคาย่อมเยา ถัดมาที่ตู้กลางนะครับ ตู้กลางปลาอ๋อนี่ไง หุ่นเหมือน ฟลาวเวอร์ฮอร์น นะครับ ก็น่าจะเป็น ฟลาวเวอร์ฮอร์น ตาขาว สามร้อยก็มี ถัดมาชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับร้านพี่ลง สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ ถัดมาสามร้อยห้าสิบหัวใหญ่จังเลย ชุดสุดท้ายด้านล่างสี่ร้อย หมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มีจัดส่งตัวนี้ไปด้วยนะครับเมื่อกี้ถ่ายให้ลูกค้าชมนะครับลูกค้าให้หา short body ให้ ก็ได้ตัวนี้เนาะส่งอยู่ในกทมนี่แหละนะครับก็ติดต่อพี่พี่วินไปแล้ว <laughs> ติดต่อพี่วินไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจัดส่งเลยเดี๋ยวให้น้องเขาแพ็คให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ short body ทรงสวยทุกอย่างนะครับทรงอะดีก็จะมีที่ท้องอ้วนนิดนึงแต่ลูกค้าโอเคนะครับถ่ายคลิปถ่ายอะไรส่งให้ลูกค้าดูหมดแล้ว เป็นหุ่นเขานะครับไม่ได้ป่วยนะครับปลาเพิ่งมาเมื่อเช้าเลยยังตื่นๆหน่อยแต่เมื่อกี้เขาไล่ให้ชมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาที่ตักปลาก่อน น้องเขาใช้อ่ะผมจะไล่ให้ดูสักหน่อยหุ่นน่ารักมากเลยนะครับตัวนี้ ก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งกับอีกตัวนี้ส่งไปสมุทรปราการนะครับเป็นกัมฟา เอฟ สอง นะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอให้น้องเขาแพ็คจะส่งให้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการ ให้จัดส่งปลาให้แบบนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่ไลน์ท้ายคลิปนะครับอ่าหรือไม่เดี๋ยวผมขึ้นไลน์ให้อีกทีเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ